สวัสดีครับทุกๆคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม World War Hero อีกแล้วนะครับหลังจากที่เราห่างหายไปเกือบเดือนเลยนะ อ่าผมว่าน่าจะเกือบเดือนเลยที่เราไม่ได้เล่นเกมเลยนะครับไม่ได้ลงเกมไม่ได้วาดรูปเพราะว่าช่วงนี้งานล้นมือ แต่ก็พอว่างปุ๊บก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นเกมเลยนะครับแต่ไอเรื่องวาดรูปมันหาเวลาไม่ได้จริงๆแล้วก็โต๊ะตอนนี้เลย เราได้จัดบ้านเคลียร์บ้านใหม่นะครับก็เลยไม่มีที่จะวาด เดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับว่างๆก็ต้องวาดให้ดูนะครับแต่วันนี้เรามาลุยเกมกันก่อนดีกว่านะครับ ไปเลย เดี๋ยวนะ หาจุดซุ่มให้ดีเปลี่ยนเป็นไรเฟิลดีกว่า นะ เดี๋ยวนะนู่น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  นู่นเรียบร้อยนะครับ อ่า ไม่อยากเจ็บอย่ายิ้มให้พี่ละกันนี่ ไม่อยากเจ็บเจ็ม อย่ายิ้มให้พี่ นี่พี่เห็นตัวหนูนะเห็นหัวเห็นหัว ไอ้น้อง มันง่ายเกินไปใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหงายท้อง นี่แน่หงายเหมือนกันนะครับ เล่นกับผมเหรอครับผมก็ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวิ่งวิ่งวิบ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  เอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยปืนมันอย่างแรง อือเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ น่าจะอยู่ข้างบนนะข้างล่าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มุมไหนเอ่ยอยู่ข้างบนโอ้โหเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเป็นฝูงข้างบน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 พักพวกข้างบนข้างบน อัดรัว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 โอ้ยอือหือความแม่นความแม่นยังแพ้มัน ไปต่อไม่รอแล้วจ้า ไปต่อไม่รอแล้วจ้า เปลี่ยนเป็นไรเฟิลเลยนะครับนั่งยองยอง นั่งยองยองมองผ่านลำกล้อง ดูสิจะเก็บได้สักกี่ตัวนะครับนั่งยองยองมองผ่านลำกล้องนี่ยิงขาแล้วยิงตัว เรียบร้อยหงายท้อง เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลัก ตั้งหลักก่อน เรามันต้อง ซุ่มอยู่แล้วครับซุ่มยิง เดี๋ยวนะเห็นขาแล้วนี่ เห็นตัวอีกเฮ้ยมันเห็นเราเหมือนกัน มันเห็นเราเหมือนกันแต่ว่า ชิงไหวชิงพริบกันครับ ยิงขาเรียบร้อย เก็บได้นะครับ เติมกระสุนไว้ก่อน เฮ้ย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  อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น นู่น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  มีเหลี่ยมให้ยิงไหมไม่มี ไม่มีปล่อยผ่านนะครับไม่มีปล่อยผ่าน องศาเดิมเลยครับ เผื่อมันจะขึ้นมาเล่นที่เดิม เดี๋ยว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  เอ๊ะมันมีอยู่ตรงนี้นะเนี่ยหลังรถใช่ไหม หลังรถมีไหม แต่ข้างบนนะมีแน่นอน ข้างบนเห็นแล้วล่ะวิ่งไวๆ ไปไหนล่ะไอ้ทิศ ออกมาซะดีๆ ไม่ต้องหลบขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้หมดแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  น่าจะมีอยู่แถวนี้ มีไหมไอ้ทิศ โอเคไปช่วยสนับสนุนเพื่อนหน่อยครับ สงครามนี้มันอีกยาวไกล เดี๋ยว ตรงไหนวะนั่นไง โอ้ยโอ้โห อะไรล่วงง่ายๆเลยไปใหม่ไปใหม่ สะบัดต่อไม่รอแล้วจ้า ลองมาช่วยด้านหลังนู่นนะครับ โอ้โหไอ้นี่ยิงใครวะเพื่อน บอกหน่อยเพื่อนเพื่อนยิงใครเพื่อน โหเพื่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนเลยจ้าเพื่อน วิ่งก่อนเลยจ้าเพื่อนจ๋า ไม่ต้องแอบเพื่อนไม่ต้องแอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โดนลุยเข้าไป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  โอ้ <laughs> ทำเป็นเท่ไอ้แม่ย้อย ทำเป็นเท่นะไอ้แม่ย้อยโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเราต้องห้าวเพื่อนเยอะเราต้องห้าวเพื่อนเยอะเราต้องห้าว ถ้าเพื่อนเยอะเราต้องห้าวไว้ก่อนเดี๋ยว โผล่มาสิอาทิตย์ อ้าวอาทิตย์หลบโอ้โหไอ้แม่ย้อย ไอ้แม่ย้อยไม่ โอ้โห ใจไม่ด้านพอ เดี๋ยว เติมกระสุน โอเค เฮ้ยฉีดยาตัวเอง อ๋อสดชื่น ได้ยาเฮ้ย <laughs> มึงก็ไม่เห็นกูกูก็ไม่เห็นมึงต่างคนต่างไม่เห็นโอ้ <laughs> วิ่งมามึนๆเลยนะครับวิ่งมามึนๆเลย เดี๋ยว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  โอ้ย ใครมึนกันแน่วะเนี่ยเฮ้ย <laughs> แม่งตั้งท่าอย่างเดียวเฮ้ยเฮ้ยยิงมาจากไหนเดี๋ยวโอ้ย โอ้โหมึงหลบอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ เอาจริงสิ เอาจริงใช่ไหม ทวงแค้นมาทวงแค้นกูมาทวงแค้น ทวงแค้น ทวงแค้นโอ้โหแลกกันใช่ไหมเนี่ย ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มทำแบบนี้ไม่ดีไม่คุ้มเลย เปลี่ยนปืนก่อน ไปใหม่ยาวๆวิ่ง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  วิ่งอาทิตย์วิ่ง ไปใหม่นะครับไปใหม่ โอ้โห โอเคทีมเรายังชนะนะครับ สุดยอด มาให้หายคิดถึงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าก็นานนานแสนนานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ